They call me a god. They call me a god.
ก่อนอื่นแอดขอแสดงความยินดีกับสี่สาว BLACKPINK ด้วยนะคะที่ได้รับรางวัล World Best Artist Award ศิลปินที่ดีที่สุดในโลกจากงาน Seoul Music Awards ครั้งที่ 33 โหยชื่อรางวัลน่าหมั่นไส้มาก แต่ก็อยากจะบอกว่ามันคือรางวัลที่ถูกต้องที่คู่ควรที่สุดเพราะ BLACKPINK เหมาะสมสมมงกับคำว่า the best ที่สุดจริงๆค่ะ มาต่อที่น้องลิซ่าสุดที่รักของพวกเรากันต่อนะคะ จากที่วันก่อนน้องมาอวยพรวันเกิดพี่ JISOO บอกว่า สุขสันต์วันเกิดอันนี้ฉันจะซื้อหม้อไฟเลี้ยงพี่เองอีกแล้วพี่ JISOO ก็มาตอบคำถามแฟนคลับใน Weverse จากคำถามที่ว่า JISOO ลิซ่าได้เลี้ยงฮอตพอตไปหรือยัง พี่ JISOO ตอบว่าเธอบอกว่าจะเลี้ยงฮอตพอตแต่ฉันเดาว่าเธอน่าจะซื้อหม้อไฟมาให้ฉันค่ะ ฮ่าฮ่าลิซ่ายังบอกอีกว่าฉันสามารถขออะไรก็ได้ที่อยากได้เป็นของขวัญวันเกิด คิคิลิซ่าโคตร cool ไปเลยใช่ไหมล่ะ โหยหม้อไฟก็จะซื้อให้ หรือถ้าอยากได้อะไรก็ขอให้บอกมา สายเปย์ที่แท้ทรูโคตร cool โคตรเท่สวยรวยแถมสปอร์ตอีกต่างหากอยากมีน้องสาวแบบน้องลิสจังเลยงารัดมาก และสำหรับการจัดอันดับ Instagram ของศิลปินหญิงที่มีโพสต์ที่ได้รับการกดไลค์มากกว่า 10 ล้านไลค์ในปี 2023 น้องลิซ่าของพวกเราอยู่ในอันดับที่ 2 ที่มีโพสต์ที่ถูกกดไลค์เกิน 10 ล้านไลค์ถึง 16 โพสต์ด้วยกันค่ะ ซึ่งศิลปินหญิงในโลกนี้ที่ลิซ่าเป็นรองมีเพียงแค่เซเลน่าโกเมสคนเดียวเท่านั้น โดยเซเลน่ามีโพสต์ถูกไลค์เกิน 10 ล้านไลค์ถึง 18 โพสต์ด้วยกัน นี่ถือว่าน้องลิซ่ารักมากเลยนะรอบโพสต์ที่มีการกดไลค์เกิน 10 ล้านไลค์น้อยกว่าพี่สาวเซเลแค่ 2 โพสต์เอง ในขณะที่ยอดฟอลของน้องลิซ่ามี 100 ล้านฟอลแต่ยอดฟอลของเซเลมีถึง 429 ล้านฟอลเลยอะค่ะ ความสุดยอดมันอยู่ตรงนี้แหละ ไม่แปลกใจเลยที่น้องลิสติดโพลผู้ทรงอิทธิพลทาง IG ของโลกเสมอมา และสำหรับในประเทศไทยนั้น น้องลิซ่าก็ได้รับการโหวตในสวนดุสิตโพลให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลของไทยแห่งปี 2566 นี้ด้วยเช่นกันค่ะ เหมาหมดทั้งไทยทั้งเทศ ไม่มีทางที่คุณจะปฏิเสธเธอได้เลย กับความ powerful บุคคลที่เป็นกระแสที่สุดในโลก หนึ่งเดียวคนนี้ ลิซ่ายา และว่าราคาคิดเห็นอย่างไรกับความสายเปย์ความทรงอิทธิพล และความปังปูดทะลุจักรวาลสุดๆของน้องลิซ่า เม้นมาคุยกันได้เลยใต้คลิปนี้ คลิปนี้แอดหวังว่าเพื่อนๆจะหาช่องของพวกเราเจอกันแล้วนะแม่แม่แม่แค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นิดหน่อยเอง แต่ความอลังยังจัดเต็มเหมือนเดิม ไม่สิยิ่งกว่าเดิม แค่รูปโปรไฟล์ก็ให้ energy ยืนหนึ่งสูงที่สุดของยอดพีระมิดแล้วไหม แต่ขอชื่นชมเพื่อนๆบางคนเลยนะ ที่หากันจนเจอตั้งแต่คลิปแรกในปี 2024 นี้เลย สุดยอดความเจ๋งเลยยากขอให้ปังๆนะคะ แสดงว่ารักกันจริง ต้องกดแจ้งเตือนไว้แน่ๆเลย เงอเงอเงอขอบคุณนะรักมากๆเลย ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆด้วยนะ มารวมพลังเข้าด้อมกันค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆนะสำหรับทุกกำลังใจเลย รักมากๆเลยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย